หก ราศีดวงเปิดทำอะไรก็รวย เตรียมปลดหนี้ได้เลย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะหกราศีช่วงนี้ดวงดีจนได้โล่ทำอะไรก็ดีก็รวยไปซะหมด เพราะบุญที่ทำมาหนุนนำส่งให้ร่ำรวย หมดหนี้หมดสินได้ มีโอกาสจับเงินก้อนยักษ์เร็วๆนี้ ได้แก่ ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน ดวงดีดวงเปิด ดวงการเงินปัง มีโอกาสที่จะรับทรัพย์หนักมาก โดยเฉพาะจะทำอะไรใหญ่ๆ หรือลงทุนอะไร ช่วงนี้เหมาะสมที่สุด ดวงเปิดแล้วทำอะไรก็ดี และที่ดีเป็นพิเศษก็คือ ดวงด้านโชคลาภที่อยู่ในเกณฑ์ดีงาม โชควิ่งเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัว แค่ต้องรู้งาน ไม่ปล่อยให้โชควิ่งเข้ามา แล้ววิ่งออกไปเฉยๆ ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้ลาภอย่างชัดเจน โดยเฉพาะลาภลอยที่มาแบบไม่คาดฝัน ยิ่งช่วงนี้ดวงด้านการเสี่ยงโชคพุ่งแรง มีโอกาสรับทรัพย์แน่นอน แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ ดวงการเงินดีเป็นพิเศษ ก็เลยพาลาภพาทรัพย์มาให้ด้วยแบบน่าตกใจ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์นอกจากจะเตรียมตัวปลดหนี้ได้แล้ว จะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นอีกต่างหาก โดยเฉพาะบ้านรถ ถ้าตอนนี้ยังโล่งๆ ไม่มีให้เห็น ก็เตรียมวางแผนได้เลย มีเกณฑ์จะได้เงินมารองรับในส่วนนี้อย่างชัดเจน เรียกว่าดวงดีขึ้นจนเห็นได้ชัด แต่ถึงแม้จะดวงมาก็ขอให้อย่าประมาทอย่างเด็ดขาด ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน ชาวราศีตุลต้องเตรียมรับทรัพย์ให้ดีเลย เรียกว่าปังมาก มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ในเร็วๆนี้ เงินทองส่วนไหนที่เคยคิดว่าจะได้ แต่ไม่ได้สักที ช่วงนี้โอกาสมาถึงแล้ว ช่วงนี้โอกาสมาถึงตามที่หวังแล้ว ออกแรงอีกหน่อย รับรองได้เงินก้อนมาครอบครองแน่นอน ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ดวงรุ่ง โดยเฉพาะช่วงปลายปี ดวงเปิด ทำอะไรก็รวยของแท้ มีเกณฑ์ตั้งตัวได้ ฐานะมั่นคงมากขึ้น เรียกว่าจะเก็บเงินได้มากขึ้น แต่เงินเก็บจะหมดไปกับการซื้อทรัพย์สิน ซึ่งเป็นเรื่องดี สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เช่น บ้าน รถ แต่ไม่ต้องกังวลถึงจะมีเรื่องให้ใช้ ก็มีหนทางให้เงินเข้ามาตลอดเหมือนกัน ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรดวงเปิด แต่ต้องบอกว่าดวงเปิดน้อยที่สุดในทุกราศีที่กล่าวมา แม้ดวงการเงินจะไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่ก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะพอสมควร ทำให้บางช่วงบางตอนอาจเก็บไม่อยู่ แต่ว่าไม่ต้องกังวล ยังมีดวงให้เงินไหลเข้ามาได้เรื่อยๆ ยาวไปยันสิ้นปี แต่จะหยิบจับเป็นกอบเป็นกำ ยากสักหน่อยเท่านั้นเอง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ